สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีเมถุน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจน ชาวเมถุน ความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะ จะเป็นยังไงต่อไปนะ คุณจะตัดสินใจได้ไหมนะคะ หรือความรักมันมีการสูญเสีย มีการผิดหวัง แบบกระทันหันหรือเปล่านะคะ ทำให้คุณตั้งรับไว้ไม่ทัน ตั้งใจรับไม่ทันก็ได้นะคะ ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ คนที่สถานะไม่ชัดเจนนะ เหมือนคุณกำลังมอง มองความรักอยู่ก็ได้นะคะ มองคนรักอยู่ก็ได้นะคะ คุณอาจจะแอบมอง แอบส่องเขาอยู่นะ ในช่วงนี้นะคะ ก็เลยยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ มันไม่ชัดเจนนะคะ แอบส่องนานหรือเปล่านะคะ แอบส่องนานหรือเปล่า สุดท้ายก็รู้นะคะ สุดท้ายก็รู้ว่าเขามีคู่แล้ว เขามีแฟนแล้วหรือเปล่าคะ อืม บางคู่บางคนนะนะคะ หรือใครบางคนที่กำลังคบกันศึกษาดูใจกันอยู่ อาจจะเป็นความรักที่มันพังลงกระทันหันเลยต่อหน้าต่อตาโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจนะคะ อาจจะเกี่ยวกับการแยกจากลานะคะ จากเป็นหรืออะไรก็ตามนะคะ ซึ่งตัวคุณก็รับไม่ทันณจุดนี้ไม่ว่าจะเกิดจากเหตุการณ์สถานการณ์ใดๆก็ตาม ที่ผ่านมาคุณก็รู้สึกอึดอัดอยู่แล้วนะคะ อึดอัดอยู่มันลังเลอยู่นะคะ ภายในใจมันเกิดความสับสนวุ่นวายภายในหัวใจ แต่ตัวคุณก็ยังคิดยังหวังอยู่ว่าต้องอยู่ได้ ต้องอยู่ได้ อยากมีครอบครัวนะคะ อยาก อยากใช้ชีวิตแบบที่มันเปิดเผยนะคะ ที่มันเปิดเผย ที่มันเป็นชีวิตคู่มีครอบครัว คุณต้องการแบบนั้น แต่สุดท้ายแล้วมัน มันพังไปต่อหน้าต่อตาเลยความรัก ทำให้คุณต้อง ต้องหันหลัง ต้องเดินออกมา บางคนต้องเดินออกมาจากจุดนั้น อยู่ตรงนั้นไม่ได้แล้ว มันเป็นความรู้สึกที่มัน ที่มันเศร้า ที่มันตอกย้ำ ยิ่งอยู่ยิ่งคุณจะเศร้า เป็นความเศร้าความเสียใจนะคะ อย่างหนักหน่วง คุณต้องเดินทาง คุณต้องออกมาจากตรงนั้น เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นะคะ หรือพักร่างกายพักหัวใจก่อน ช่วงนี้ก็ได้เหมือนกันความรู้สึกให้รักตัวเองนะคะ ให้รักตัวเองมากขึ้นนะคะ อย่าฟูมฟายเสียใจจน ไม่รักตัวเองนะคะ ให้คิดถึงตัวเองให้ให้มากๆนะคะ อะไรที่มันไม่ดีทิ้งไว้ข้างหลังเลยนะคะ มองให้เห็นอนาคตภายภาคหน้า ยังมีแสงสว่างให้กับคุณนะคะ สิ่งดีๆกำลังเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ อืม เมื่อมีกลางคืนก็ต้องมีกลางวัน พระอาทิตย์ย่อมสดใสย่อมขึ้นทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ในทุกๆวันด้วยความรู้สึกที่ดีนะคะ ให้คิดบางคนเหนื่อยนะนะคะ เหนื่อย เหนื่อยท้อนะคะ กับสิ่งที่ต้อง ต้องพบเจอ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ทั้งผู้คน ทั้งเหตุการณ์ ทั้งสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวคุณ เหนื่อย ทำอะไรไม่ได้ จนอยากหยุดนิ่ง พอคุณนิ่งแล้วคุณมี คุณจะมีความคิดที่ ที่มันชัดเจน ที่มันผุดออกจากสมองของคุณจริงๆ คุณจะพบแสงสว่าง คุณจะพบช่องทางนะคะ ว่าคุณจะต้องเดินไปทางไหน อยู่กับตัวเอง แล้วสติปัญญามันจะพุ่งออกมาเองนะคะ คุณจะคิดได้นะ นะคะ คุณจะดูมั่นคงขึ้นนะ หรือคุณอาจจะได้พบใครบางคนก็ได้ คนที่มีอายุเยอะมากกว่านะ เขาคนนี้เป็นคนที่มั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงาน เป็นคนที่พร้อมแล้วนะคะ อืม เป็นคนที่พร้อม เป็นนักธุรกิจก็ได้ เป็นคนที่มีตำแหน่งมียศ เขาจะมาช่วยเหลือคุณ นอกจากช่วยแล้วเขายังมีความรู้สึกดีๆ ความห่วงใยที่ดีก็ได้ค่ะ มามอบให้กับคุณ อยากดูแลคุณนะ นะคะ King of Swords อีกคนก็เป็นคนสู้ชีวิตนะ สู้ชีวิตนะคะ อาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้น ไม่ทางใกล้ก็ทางไกลนะคะ เดินทางเกิดขึ้นเพื่อ เพื่อพักผ่อนก็ได้ค่ะ เพื่อพักผ่อนหัวใจนะคะ เพื่ออยากใช้ชีวิต อยากลองอยู่คนเดียวดู อยากอยู่โสดๆนะคะ อยากมั่นคง เกี่ยวกับพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคะ อยากใช้ชีวิต อิสระ อยากไปไหน อยากเดินทาง อยากท่องเที่ยวนะคะ ผิดหวัง เสียใจกับความรักครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ อยากรักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ให้ความสุขกับตัวเอง มองหน้าไปเรื่อยๆ เดินทางท่องเที่ยว เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดนะคะ ขอใช้ชีวิตโสดก็มีเหมือนกันนะคะ สำหรับบางคนนะ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมให้แล้วกันนะคะ อยากช่วยแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหม The Hierophant Page of Swords Three of Swords คุณอาจจะต้องหันหน้าเข้าวัดฟังธรรม หรือก็ทำบุญเยอะๆนะคะ เป็นคนที่รู้ชะตากรรม รู้สิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนมีซิกเซนส์ก็ได้ มีพรสวรรค์ก็ได้ หรือบางคนอาจจะไปขอพรไว้ก็ได้ค่ะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่คุณนับถือนะคะ ให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆนะคะ นำทางชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ เจอกัลยาณมิตรที่ดี Page of Swords มีคนอายุน้อยเข้ามานะนะคะ มาในความสัมพันธ์ มาในการเริ่มต้น แต่ด้วยเขาเป็นเด็กนะคะ เขาก็อาจจะ งอนๆหน่อย อารมณ์เด็กๆหน่อย ดื้อๆหน่อยนะคะ ไม่ค่อยที่จะเชื่อฟังสักเท่าไหร่ อาจจะต้องเจอในเรื่องของความรักสามเศร้าก็ได้ค่ะ มือที่สามก็ได้นะนะคะ ให้อดทนให้สู้มันจะผ่านไปได้ ถ้าคุณมีสตินะคะ มีสติตั้งมั่นอยู่ใน ในสิ่งที่คุณทำ คุณจะเห็น คุณจะชัดเจนนะคะ อยู่ที่ตัวคุณนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น การตัดสินใจ หรือคุณจะ ลองปลีกวิเวกอยู่คนเดียวนะคะ เพื่อที่จะ ทำสมาธิ เพื่อที่จะคิดทบทวนรักตัวเอง บางคนอาจจะหันหน้าออกบวชเลยก็ได้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะ หรือใครบางคน ใครบางคนบนพื้นฐาน ของแต่ละคนไม่เท่ากัน ถ้ามีความรักล่ะนะคะ แล้วคนรักของคุณเขาเป็นใครกัน Eight of Pentacles Nine of Pentacles The Lover เขาเป็นคนดูมั่นคงนะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เป็นคนที่จริงใจแล้วก็อารมณ์ดีด้วยนะคะ เป็นคู่คุณนั่นแหละ คุณอาจจะได้พบคู่นะคะ คู่รัก คู่บุญ คู่บารมีนะคะ เป็นคนที่ใช่ แค่มองตาก็รู้ คุณจะพบเจอกันโดยบังเอิญนะคะ เขามาพร้อมในเรื่องของความมั่นคง เป็นคนจริงใจจิตใจดีนะคะ เกี่ยวกับชาวธาตุดินนะ พฤษภกันมังกร อันนี้ขึ้นสองใบเลยนะคะ มาทั้งสองใบเลย เป็นคู่ทั้งตัวคุณและเขา เรา คุณจะรู้สึกด้วยด้วยตัวของคุณเองนะ ถ้าคุณเจอคนที่ใช่นะคะ แล้วเขาก็ตรงใจคุณ เพราะคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างรู้ใจและเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ธาตุดินนะ พฤษภกันมังกรนะคะ คนรักของคุณนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือครั้งใหม่ที่จะ เข้ามาเติมเต็มให้กับคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนสู้ๆต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ